สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเดียวเบอรี่นะฮะรวมถึงช่องทางอื่นๆนะครับที่ ผมได้ นำมาเผยแพร่ทางออนไลน์นะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์นะครับที่ใช้ ในงาน podcast บ้าง ในงานวิทยุ นะฮะหรือว่าจะเป็นงาน ทีวีงานออนไลน์แบบนี้นะฮะมันคือ ไมโครโฟนครับ นะไม่ใช่กล้องด้านหน้านี่นะผมไม่มีที่วางของเยอะ นะฮะ มันคือไมโครโฟนที่ถือว่าได้รับความนิยมทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ SM7B ครับ ที่เห็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเขาก็ใช้ในงาน podcast กันนะฮะ เห็นหลายคนแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาแกะกล่องจริงเนี่ยผมมีเจ้าตัวนี้นี่แหละนะตัวเดียวกันเลยนี่ นะ ใช้เหมือนกันเลย นะครับ เนี่ยให้ดู ตัวรอบๆของกล่องมันว่า เป็นยังไงนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวจะมา แกะกันนะครับ จะมาแกะกล่องกัน ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะ ด้วยการ unbox นะครับ แกะแล้วนะครับ พอเปิดมาก็ประมาณแบบนี้นะฮะ นี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการแกะ อุ้ย ผมได้ราคาโปรโมชั่นมานะครับ คือชอบไมโครโฟนรุ่นนี้เพราะว่า มัน เสียงมันค่อนข้างดี ราคาจับต้องได้ นะ จริงๆก็ชอบพวกอุ้ยแกะยากนะ ชอบไมโครโฟนที่ตัวเล็กๆเสียงแบบดูดๆเหมือนกันแต่ว่า มันก็จะมีลมเข้าเยอะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือว่ามันก็จะ เข้ามาเนี่ยแค่ช่องด้านบนอย่างนี้ ด้านล่างมาการรับเสียงน้อยฮะ ถามว่ามันมีเข้ามาบ้างไหมจริงๆมันเข้าจากด้านบนนี่แหละ นะครับ นี่ แกะมาครับ เปิดมาก็ ประมาณแบบนี้ฮะ ให้อะไรมาบ้างเนี่ย สติกเกอร์ ใช่สติกเกอร์ไหมไม่ใช่ เป็นสติกเกอร์นะฮะผมไม่ได้ใช้ คู่มือต่างๆนะครับ นี่ฮะ user guide คู่มือของมัน นะครับ คู่มือ มี mic ตัวนี้มา ปี 2 ปีแล้วนะครับ 2-3 ปีนะน่าจะได้ นะครับเอาว่าใช้ podcast เห็นไหม ชึบ นี่ เปิดปะ เนี่ย ให้ดูด้านหน้านี่ครับ ผมจะเอาไว้ใช้แบบว่าตั้งกับขาตั้งสั้นๆอย่างนี้ ตั้งขาตั้งสั้นๆเห็นไหมเหมือนกันเลยไว้ใช้แบบ podcast นะไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องมาใช้คู่กันครับ ก็คือว่าตัวนี้ผมเอาไว้แบบตั้งลอยตัวหนึ่งผมเอาไว้แบบอ่านข่าว ซึ่งวันที่ผมบันทึกอยู่นี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ สถานการณ์โควิด -19 เนี่ย ค่อยๆดีขึ้นนะ ประเทศไทยเราเนี่ยคือมีปัญหาการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี่แหละครับ แล้วทีนี้คือว่าผมก็ได้รับมอบหมายว่าให้ทำงานอยู่ที่บ้าน นะครับ เป็นชุดแรก เป็นชุดแรก ที่ได้รับมอบหมาย นี่ผมก็เลยมาเซตอุปกรณ์ เพื่อที่ทำการ จัดรายการที่บ้าน ซึ่งก็ถือว่า ดีนะครับ สุขภาพจิตดีกว่า <laughs> เหมือนกัน ในนี้มีอะไรให้บ้างอ๋อนี่ฮะ มันเป็นตัว อะไรอะ เอาไว้หมุนกับ ขาตั้งนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์ มาให้ เห็นไหม แล้วก็มี นี่ครับ ตัวฟองน้ำอุ๊ย นี่ร่วงเลย เอาไว้สับเปลี่ยนกันได้ นะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นเอาไว้ติดที่ด้านหลัง ผมคงไม่ได้ใช้ แต่เนี้ยคงได้ใช้แน่ๆนี่นะ น่าจะใช้แน่ๆเนี่ย ก็อันไหนที่ไม่ได้ใช้ เอาไว้ในกล่องแล้วกัน อันนี้ก็ออกมาเผื่อใช้ นะครับมันเอาไว้เปลี่ยนกัน แกะกล่องมาละ ก็ ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ดีกว่า นี่ครับใหม่ เปลี่ยนได้เป็นหัวได้นะ นี่ครับ แต่ว่าผมคงไม่เปลี่ยนใช้แบบนี้ เลยนะครับ จริงใส่เนี่ยก็กันลมดี เนาะถอดไม่ยาก นี่ครับอุ้ยแต่โอ้โห มันมีแบบผงขุยๆเต็มไปหมดเลยอะ ไม่ใจเห็นไหมเนี่ย ผงขุยๆเต็มไปหมดเลย นี่ครับ ถ้าเกิดถอดมาแบบนี้นะก็คงจะ กันเสียงได้ มากยิ่งขึ้น หมายถึงว่าเสียงรอบข้างนะครับคงจะกันได้มากยิ่งขึ้น แต่มันก็ทำให้รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันไม่สวย นี่ ให้ดูเนี่ย ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาฐาน ของที่ตั้ง mic มาตั้งเอาไว้ นะฮะ ลองฟังเสียงดูนะครับเพราะว่าเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่เนี่ยก็มาจาก mic ตัวนี้นะครับ เสียงมันจะแน่นๆหน่อยนะฮะกันลมดีเนื่องจากว่า แอร์เนี่ยอยู่ที่ด้านหน้าเลยลมพัดเข้ามานะครับ นี่ เอาให้ดู คร่าวๆ นี่ฮะ โอเคขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆครับที่ติดตามนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ